ครับผู้ชมทางบ้านครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงของ Beauty Secrets นะครับเรื่องแบบนี้เราอยากจะนำเสนอต่อไปพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามเราดูอยู่ทางบ้านนะครับตามคำเรียกร้องนะครับแล้วก็โทรศัพท์โทรกันมากระหน่ำเลยว่าขอให้เราอะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อจากอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ทำแบบนี้อีกแล้วนะครับช่วงนี้เราเป็นช่วงอะไรครับ Smart Makeover
ค่ะ
ดีไซน์ในสไตล์แบบคุณนะครับให้คุณดูดีได้แล้วย้อนวัยได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้ชมทางบ้านนะครับก็คือชื่อทางเอ่อคุณน้อง
ค่ะ
น้องปลาค่ะ
น้องปลานะครับก็เป็นท่านหนึ่งที่ได้ดูชมติดตามรายการของเราทาง ที เอ็น เอ็น สอง นะครับแล้วก็มารับคำปรึกษาที่จะให้พี่หมอช่วยดีไซน์และแก้ไขรูปหน้าใช่ไหมคะน้องเก๋
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืม
พี่หมอครับรบกวนดูนิดนึงครับว่าจะดีไซน์แบบไหนดีทำแบบไหนให้น้องดู
นะ
แต่จริงๆ
น้องน้อง
ดีขึ้น
น้องก็น่ารักอยู่แล้วนะคะ
ปลาเขามี <laughs> น้องปลามีปัญหาอะไรเอ่ย
อืม
ก็เป็นคนรูปร่างหน้าหน้ากลมอะนะคะ แล้วก็เลยแบบว่าคือจากบางทีแบบตัวเล็กลงหน้าก็ยังกลมอยู่
อ่า อ่า
ก็เลยแบบว่าก็เลยมีปัญหาเวลาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตรงนี้ก็เลยแบบรู้สึกแบบซีเรียสตรงนี้มาก
อ่า อ่าใช่ใช่นะเอ๊ะดูแล้วจริงๆเนี่ยตาเขาก็สวยนะ
น้าอิ่มน้าอิ่ม ครับ
จมูกเขาก็ทำมาได้รูปปากก็จิ้มลิ้มนะเพียงแต่ว่าโครงหน้าเนี่ยนะครับนะ
อืม ครับ
มันมันมันใหญ่ไปนิดนึงอ่ะนะครับนะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าตามหลักโหงวเฮ้งนะ
ฮะ
เออเขาก็ถือว่าเป็นภูเขาไง
ครับ
นะแต่ว่าอันนี้มันเป็นภูเขาหิมาลัยไปนิดนึงมันสูงไปหน่อยนึงนะครับนะมันก็เลยทำให้ยอดเขาอันนี้ไปบดบังหูตาจมูกปากหมดเลย
เป็นภูเขา อืม ครับ
อืม
นะไอ้ที่สวยๆก็เลยจมลงไปมิดหมดเลยนะครับแล้วเป็นปัญหาของคนของคนไทยนะนะครับที่มักจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยพี่จะเรียกโคกสูงเนิน
โคก
นะครับ
โอ้โห
สูงเนินโอ้โห
นะโคกสูงเนินนะ
โอ้ยพูดเลย
น้องเก๋มีหรือเปล่าคะเนี่ยหนู
สูงเนิน
ไม่ตอน
อะ
สูงมาก
นี้หนู ก็อาจจะเริ่มมีนะคะ
นะ ซึ่งซึ่งซึ่งเคยมีเทรนด์อันนึงเทรนด์เกาหลีเนี่ยนะเขาก็ไปต่อกระดูกเคยเห็นไหมโอ้โหดูแล้วน่า
ค่ะ ค่ะ อ
อืมอุ้ยอั
กลัว
ืม
นนั้นไม่ไหวนะครับรุนแรงไป
นะครับนะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นจากกระดูกใช่นะแต่คนไทยเนี่ยเจอจากกระดูกเนี่ยระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เจอเยอะกว่าคือเนื้อนะจะรู้
อืม
อืมค่ะ
ได้ไงว่าเนื้อไม่เนื้อยิ้มเต็มที่เลยยิ้ม
จับไปเลยใช่ไหมฮะ
แล้วเอามือจับขอโทษนะจับนี่
อืม ที่ค่ะ
ถ้าจับอย่างนี้นะแล้วนิ่มๆนะโอเค
อืม อันนี้ใช่เลยใช่ไหมครับ
ยังมีบุญทำได้
ทำ
โอ้โห
<laughs> แต่ถ้าจับไปแล้วเป็นกระดูกล้วนๆไปต่อกระดูกเลยถ้าอยากเล็กนะไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยนี่นะครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อเลยนะครับนะเป็นเนื้อว่าเนี่ยตรงเนี้ยสลายได้เราใช้วิธีการสลายไขมันนะครับนะซึ่งอันเนี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อบางทีตำราจีนก็บอกว่ามีไว้ดีแต่บางทีมีแล้วมันเยอะไปไง
อืม มีมากเกินไป
มัน
เออมันเยอะไปทำให้รูปหน้าดูไม่สวย
อ่ะพี่หมอ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราเอาออกเนี่ยเราไม่ได้เอาออกหมดนะเราก็ยังเหลือไว้แล้วก็เพื่อให้รูปหน้าเนี่ยมันดูเล็กลงแล้วได้
ครับ ครับ
ค่ะ
รูปและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาตอนนี้มันดูโอเคนะเขาเขายังเด็กแต่พออายุมากขึ้นมันจะเป็นนูนแล้วทำให้แก้มห้อย
อ๋อร่องแก้ม
แล้วร่องก็จะเห็นชัด
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นร่องเหวใช่ไหมครับ
ใช่นะครับใช่
แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
เออ
ใช่แล้วก็
แหม เราสองคนยังดีนะเนี่ย
เออแล้วเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยเขามีคางนะ
ครับ
มีคางแต่ว่าคางไม่เห็นเพราะอะไรเพราะไอเนี้ยยื่นออกมาหมดเลยนะครับวันนี้เราสลาย
ครับ ครับ
อืม
ตรงนี้ได้อีก
ถูกครับ
อ่านะครับนะลองก้มคอสิครับก้มคอส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
นู่นมีบารมีครับ
ใช่
มีไหม
<laughs> ส่วนใหญ่พวกนี้มาพ่วงมานะคือมีทั้งโหนกมีทั้งตรงนี้แล้วมีทั้งใต้นี่ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็สลายได้หมดนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันสลายกันได้ยังไง
ครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราตามไปติดตามดูกันเลยนะครับแล้วก็ติดตามชมกันเลยนะครับว่าปัญหาแบบนี้เป็นปัญหาที่แก้ไขได้นะเป็นปัญหาหนักหน้าเลยนะครับ ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องอะไรครับ เรื่องของการสลายไขมันส่วนเกินกับช่วง Beauty Secrets นะ
Beauty Secret ค่ะ
อืม
ครับผู้ชมทางบ้านครับ คนที่มีปัญหาเรื่องไขมันที่หน้าเยอะนะครับ แก้มคล้อยนะครับ แล้วก็รูปหน้าไม่ได้รูปหน้ากลมตัวเล็กนะครับ
อืม
ใช่ไหมน้องเก๋
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แก้ไขได้ครับ
อืม
ค่ะ
พี่หมอครับ มีวิธีไหนที่แนะนำครับ
ครับ ก็คือการฉีดสลายไขมันนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ทำแลนด์มาร์กนิดนึงก่อนนะครับ ว่าเขียนแผนที่โลกก่อนนะครับ
อ๋
เขียนแผนที่เรา
ว่า
อ
เราจะครอบครองอาณาจักรไหนบ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ใหญ่นะครับเนี่ยเป็นเนื้อทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้นะ
โอ้น้องปามีของ
เห็นแล้วน่าทำ
น้องปลา
สะสมมาดีนะครับ มีดอกเบี้ยเยอะ
ได้
ใช่ไหมฮะ
น้องปลายิ้มใหญ่เลยนะคะ
อันนี้เออจะเดี๋ยวไอ้โง่เฮงก็หายไปพี่ลดลงนิดนึงก็ได้นะอ่าลดลงนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
อันนี้เรากำหนดอาณาเขตก่อนนะปักปักโฉนดที่ดินก่อนนะว่าเราจะยึดครองตรงไหนบ้างนะครับ
ครับ อืม รังวัดครับรังวัดที่ดิน
ทำการรังวัดใช่นะครับอืมนะครับ
นะครับรังวัดที่ดิน อืม
แล้วเราก็อ่าตรงนี้หน่อยนึงส่วนใหญ่ตรงเนี้ยนะบางคนเนี่ยทำให้แก้มมันดูห้อยยิ่งอายุมากนะ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยไปฉีดสลายกรามนะอย่างที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสลายกรามไปเสร็จปุ๊บหน้าก็ไม่เล็ก
อืม
อืม
เหตุผลเพราะว่า
ยังเหลือ
บางทีเนี่ยมีไขมันอยู่ข้างหน้านะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉีดก็ไม่เล็กฉีดก็
อืมค่ะ
ครับ
สลายกล้ามเนื้อก็ไม่เล็กนะครับ ก็มาตรงนี้
บางทีทำแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าร่องแก้มลดลงด้วยหรือเปล่าครับพี่หมอ
อืม อ่า ก้มคอก้มคอใช่
กอง
อุ้ย
ร่องแก้มลดโอ้นี่อย่างนี้นะครับ
คอ
นี่นะครับนะโอเค
ตายละ น่ารักมากเลยครับเดี๋ยวจะดูดีขึ้นใช่ไหมพี่หมอครับถามนิดนึงครับว่าพวกนี้หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆลดเนี่ย
อืม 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 เงยหน้าขึ้น
นานไหมครับ
อ่าพอละ เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย แค่นี้ก็น่ารักดีนะ
อ๋อ
<laughs> ฉีดไปแล้วนานไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
หลังจากฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะ มันก็จะเอ่อเอ่อมันก็จะบวมน้ำยาขึ้นมานิดหนึ่งนะคือตัวเราจะใช้ตัวยานะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวยานี้เนี่ยมันจะทำให้เซลล์ไขมันแตกตัว
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ยาถามว่ายาอะไรอันตรายไหมบางคนจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ยาที่เราใช้เนี่ยมันเป็นเหมือนสารอาหารมากกว่านะมีฟอสฟาติดิลโคลีนนะครับ
ครับ ครับ
อืม
มี L-carnitine นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
มีส่วนผสมนิดหน่อยคือ
ค่ะ
L-carnitine ก็เป็นโปรตีน
ค่ะ
ครับ
มันจะช่วยทำให้เร่งการ burn นะครับของไขมัน
ตัวไขมันนะคะอืม
นะครับ แล้วก็ไอ้ตัว phosphatidyl เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เซลล์ไขมันมันแตกตัว
อืม
นะครับ แล้วก็ถูกสลายออกไป เพราะบางทีเนี่ยไขมันบางชนิดเนี่ยนะเออมันเป็นไขมันตั้งแต่เกิด
ครับ
แล้วก็มันจะไม่สูญสลายต่อให้เราลดน้ำหนักบางคนคนไข้นะลดน้ำหนักลดลดจนตัวเล็กหน้าอกเล็กแล้วอะนะหน้าก็ยังใหญ่อยู่อย่างเงี้ยนะครับนะนี่เข้าใจเลยใช่ไหม
ค่ะ น้องปลายิ้มเลยนะคะ
น้องปลายิ้มตลอดเลย
ยิ้มเลย
ว่ามันเป็นปัญหาของคนทั่วไปจริงๆนะซึ่งแบบว่าเราก็คุยกันได้อะใช่ไหมครับนะว่าเนี่ยมันเป็นไขมันที่มีตั้งแต่เกิดอะนะครับวันนี้อย่างเช่นพวกหน้าท้องนะครับหรือต้นขาด้านในคือลดน้ำหนักยังไงมันก็
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
มันก็ไม่เล็กลงค่ะ
ไม่ลงนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอายาเข้าไปเพื่อให้เซลล์ไขมันตรงนั้นมันแตกตัว
ครับ
ค่ะ
แล้วมันสลายออกมาถามว่าไขมันไปไหน ก็จะถูกดูดซึมทางน้ำเหลือง แล้วก็ขับออกทางปัสสาวะแค่
ครับ
อืมค่ะ
นั้นเองนะครับ แล้วตัวยามันก็ดูดสูญ เอ่อ สูญสลายไปไม่มีการตกค้างนะครับ ไม่อันตราย แล้วอย่างที่บอกว่าตัวสารมันเนี่ยมันเป็นกรดไขมันนะครับ เป็นโปรตีน ซึ่งก็ไม่ได้อันตรายนะครับ แล้วก็เวลาที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยเราก็แปะยาชาก่อน อาจจะมีบล็อกน้ำแข็งช่วยด้วยนะครับ แล้วก็เวลาฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะบวมน้ำยาอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ
ประมาณเป็นชั่วโมงไหมครับ
เออ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็จะหาย
อืม
บางคนดูดซึมช้าหน่อยก็อาจจะหนึ่งวัน
ครับ
นะ มันจะดูเหมือนอิ่มๆน้ำยาแต่ไม่ได้บวมนะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่บวมกว่าเดิม
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วเราจะเริ่มเห็นไขมันเล็กลงเนี่ยตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปจนถึงสองอาทิตย์
อืม
ค่ะ
ครับ
นะ ถ้าเราอยากทำซ้ำเราก็ทำได้ทุกสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ทำทีหนึ่ง
ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ
อืม
เดี๋ยวเราฉีดให้ดูนะครับว่า
เห็นไหมครับผู้ชมทางบ้านครับน้องเก๋ครับ
ค่ะ
คือการแก้ไขปัญหารูปหน้าแบบนี้นะครับ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องยากเลยกับวิวัฒนาการสมัยนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีกว่าการที่เรานะครับ ผู้ชมทางบ้านครับจะไปทำศัลยกรรมนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะการทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ
ค่ะ แล้วก็ใหญ่โตมากเลยนะคะอืม
ใช่ครับ แล้วต้องมีระยะเวลาการพักฟื้น
พักฟื้น
นะครับ กว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเนี่ยสามสี่ห้า
ค่ะ
เดือนบางท่านก็ หก เดือนนะครับ
ค่ะ
แนะนำว่าวิธีการแบบใหม่แบบนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ
ค่ะง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ
แก้ไข และสิ่งที่สำคัญครับ
อืม
ดูแลภายนอกแล้วภายในนะครับ เราต้องควบคุมดูแลด้วยนะครับควบคุมน้ำหนักด้วยนะครับครับขออนุญาตถามนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากทำไปแล้วเนี่ยนะครับ พอเราพึงพอใจแล้วเนี่ยมีความจำเป็นไหมครับ ที่เราต้องมาทำกระชับหรือทำ อาร์ เอฟ
อ๋อบางคนถามว่าฉีดแล้วผิวจะห้อยย้วยไหม
ใช่ครับ
อืมค่ะเนื่องจากไขมันของเราหายไปอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ใช่กลัวกลัวผิวจะห้อยย้วยนะครับ หมอคงจะต้องบอกว่าเวลาคนท้องอ่ะผู้หญิงบางคนมีลูกมาแล้วนะ บอกเคยเคยท้องไหมบอกเคยท้องใช่ท้องเนี่ยโอ้โหยืดออกมาตั้งขนาดนี้ แล้วเวลาเด็กออกไปแล้วเนี่ยผิวไอ้ไอ้หนังหน้าท้องมันห้อยลงมาเป็นผ้ากันเปื้อนเลยไหมเปล่ามันยังหดกลับไปได้ตั้งเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ มันก็ยังกลับไปได้อ๋อค่ะ
ซึ่งไอ้เจ้าแก้มเราเนี่ยน้อยมากเลยดังนั้นแล้วมันก็จะกลับไปที่เดิมนะ
ค่ะ
นอกเสียจากว่าผิวของเขามันหย่อนคล้อยจริงๆ เราก็จะมีตัวทำกระชับอีก
ค่ะ
อื
อีกนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอะไร
ม
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
โหดีเลยครับอย่างนี้นะครับ มีทั้งสลายออกปุ๊บแล้วกระชับ firming อีกนะครับ
อืม
น่าสนใจไหมครับน้องเก๋
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
ครับ แบบนี้นะครับ เรื่องของการดีไซน์ต้องมาที่นี่ครับ
อืม
S-Mart Clinic นะครับ
Smart Clinic ค่ะ
อยู่ที่นวมินทร์ซิตี้อเวนิวครับ แยกเสนาถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นโชว์ในรายการนะครับ ก็ร่วมพูดคุยได้นะครับ ถามปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกนะครับ งานสัมมนานะครับ เราก็จะจัดวันที่ ยี่สิบ เดือนมีนานี้จะถึง
ยี่สิบเดือนมีนาค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องของการสวยกระชากวัยนะครับ แบบ Anti Aging ค่ะน้องเก๋
ค่ะที่ไหนนะคะพี่เป้
อยู่ที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คครับ
โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คนะคะ
จัดเวลาประมาณกี่โมงคะน้องเก๋ เวลาเที่ยงจนถึงสี่โมงเย็น
เที่ยงตรงถึงสี่โมงเย็นนะคะมีเวลาสี่ชั่วโมงค่ะ
ในงานนะครับก็จะมีน้องเก๋เป็นพิธีกรร่วมกับพี่เป้ด้วยสัญญาแล้วนะ
ค่ะ
ต้องเป็นพิธีกรร่วมกันนะคะ
ค่ะ
พี่หมอครับแล้วอย่างนี้มีผลข้างเคียงไหมครับหลังจากที่ทำไป
อย่างที่บอกถ้าเกิดตัวตัวยาเองเนี่ยผลข้างเคียงแทบจะมีน้อยมาก นอกจากเขาจะแพ้
ครับ
อาจจะมีผื่นคันแดงอะไรนิดหน่อยซึ่งเจอน้อยนะครับนะ
เจอน้อยมากนะคะอืม
อันอันที่สองคือเจ็บนะก็ต้องรู้สึก
ครับ
เจอ
เจ็บบ้างอ่ะเพราะมันเป็นเข็มนะครับต่อให้เราบล็อกยาชาต่อให้เราทายาชาหรือประคบน้ำแข็งก็มีบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
พอทนไหวส่วนใหญ่คนไข้บางคนบอกว่าไงรู้ไหมฮะฉีดครั้งแรกตกใจไม่นึกว่าจะขนาดนี้นะครับคือ
อืม สวยทนได้
คือเวลาเราเติมยาลงไปเนี่ยยาจะมีรัศมีประมาณสักหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนดังนั้นเราก็ต้องฉีดเป็นระยะระยะในพื้นที่ที่เราตีกรอบเอาไว้นะครับทุกๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนเหมือนทำนาเหมือนดำนานะ
อืม เหมือนดำนาต้อง
ครับครับ
ครับนะ
ถี่ๆนิดนึงค่ะ
ใช่นะครับแล้วก็นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะโดนเส้นเลือดฝอยได้ก็จะทำให้
ครับ
ค่ะ
เส้นเลือดฝอยแตกบางจุดไม่ใช่ทุกจุดนะ
ครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะเขียวๆหน่อย
อืม
นะครับซึ่งไม่อันตรายนะครับเราก็มันก็จะเขียวในวันที่สองวันที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็เราก็เอาคอนซีลเลอร์ลงได้แป้งแข็งปกปิดไป
อืม
ค่ะ
สักไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็หาย
ก็
อื
สนิทนะ
หายไปค่ะ
ม
ครับบางทีคนไข้เนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ยฉีดตอนที่ฉีดนี่มีความรู้สึกว่าโอ้โหเอ่อน่ากลัวมากอะไรเงี้ยบางคนไม่เคยทำไงก็ตกใจอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าคิดในใจว่าครั้งหน้าฉันไม่ทำอีกแล้ว
อืม
แต่อีกสองอาทิตย์คนไข้ก็กลับมาฮะ
อื ม
ก็กลับมาอยู่ดี
อืม
คือกลับมาเพราะว่ามันเล็กไง
ใช่ไหมคะหลังจากที่เห็นผลค่ะ
มันเล็กแล้วรู้สึกว่าอยากเล็กอีกอะไร
อืมผลลัพธ์
ค่ะ
อย่างเงี้ยอยากเล็กอีก
ไง คือพอเห็นผลลัพธ์ปุ๊บใครๆก็อยากทำใช่ไหมครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่า
เปลี่ยนข้าง
ไอ้ไขมันเจ้าปัญหาเนี่ยนะครับพูดถึงแล้วน้องเก๋แก้ไขไงแก้ไขยากเนาะกว่ามันจะลงเนาะมันไม่ใช่
เปลี่ยนตรงนี้
ค่ะ
ง่ายใช่ไหมครับขออนุญาตถามอีกนิดนึงครับพี่หมอครับผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับหลังเขาเรียกปีกมารที่อยู่ด้านหลังเวลา
ครับ
ปีกมา
ที่ใส่ชุดนะฮะพี่หมอ
ใช่ใช่
ค่ะ
ตรงนี้ก็แก้ไขได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยนะครับหนอกนะปีกข้างหลัง
หนอก
ครับ
ส่วนใหญ่หมอไม่เรียกปีกอะหมอเรียกนม
หนอก
หันเลยค่ะมีหนอกไหมอ๋อไม่มีเลย
หนอกค่ะ
หมอเรียกนมข้างหลังอะนะคือนมข้างหน้าอยากให้มีไม่มีไอ้นมข้างหลังไม่อยากให้มีดันโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
แห้ง ค่ะ นาน
อืม
ก็เราก็ฉีดสลายเป็นจุดๆอย่างเงี้ยได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าบางคนมีไขมันหน้าท้องนะซึ่งพวกนี้เนี่ยเอ่อเราออกกำลังลดน้ำหนักบางทีไม่ค่อยไม่ค่อยลงนะครับเราก็
อืมค่ะ
ฉีดสลายอันเนี้ยนะครับบางทีสองสามครั้งคนไข้ happy เลยนะครับบางคนเนี่ยใส่เสื้อผ้านะไปให้
แล้วก็หลวมทันที
ไปให้ช่างตัดเสื้อผ้าไว้นะครับปรากฏว่าพอไปลองปุ๊บปรากฏว่าเสื้อกระโปรงตัวใหญ่ต้องแก้ตะเข็บเข้าอะไรเงี้ยเขาก็
อ
อ๋อ
รู้สึกเออ happy มีความสุขอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าลงสักครึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเนี่ยชีวิตเขาก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ืม
ค่ะ
นะครับนะก็สลายตามจุดต่างๆของร่างกายได้แต่แนะนำว่าเจ้าตัวเนี่ยควรจะออกกำลังคุมอาหารมาสักระยะหนึ่ง
อืม ค่ะ
ไม่ใช่คิดว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นนะฉันมีของดีแล้วฉันก็
มีหน้าที่มาฉีดอย่างเดียวเลยอืม
กินตะบัดตะบิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หวังว่าจะให้หมอฉีดไม่อยากฉีดให้อะนะครับเพราะฉีดไปก็ไม่ค่อยเห็นผลนะนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นมาอีกเพราะว่าเราสลายของเก่าถ้าของใหม่ยังเข้ามาอยู่เนี่ยช่วยไม่ได้ละช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อ่าเป็นไงจ๊ะเจ็บนิดนึงแต่พอไหวนะยังยิ้มได้ได้
ยัง
ยัง
อยู่เลยนะ
ยิ้มอยู่ยัง
ยิ้มได้ครับ
หน้าเป็นมากเลยนะครับนะ
ยิ้มอยู่นะคะ
ส่งเสียงนิดนึงครับคุณปลาสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
นี่ถ้าเป็นเด็กทารกนี่น่ารักมากเลยนะก็คือว่าเลี้ยงง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออ
อ่าฮะ
อันนี้นะจะเห็นว่ามันจะดูอิ่มๆน้ำยาขึ้นมานิดนึงนะครับไม่
ครับ
ค่ะ
ต้องตกใจบางคนบอกอุ้ยอยากสลายไขมันทำไมมาฉีดแล้วหน้าบวมกว่าเดิมนะครับ
อืม
มันอิ่มน้ำยาดีกว่านะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่บวมกว่านี้นะไม่บวมกว่านี้แล้วก็เอ่ออาจจะมีรอยเข็มรอยอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีเส้นเลือดฝอยแตกนิดนึงก็คอนซีลเลอร์ลงไปได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วภายในสามชั่วโมง นะมันก็จะยุบกลับไปเท่าเดิม
เท่าเดิมอืม
แล้ววันที่สามมันถึงจะเริ่มดูเล็กลงนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เล็กไปเรื่อยๆจนถึงสองอาทิตย์
ค่ะ
ถ้าเราอยากทำซ้ำก็ทำทุกสองอาทิตย์ได้
ค่ะ
นะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับนะโอเค
ค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับผู้ชมทางบ้านครับ ก็วันนี้นะครับเป้กับน้องเก๋ก็พามาดูนะครับวิธีการนะครับที่เราจะสลายไขมันส่วนเกินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปหน้านะครับ แก้มที่ย้อยที่คล้อยคางที่ห้อยนะครับ
อืม
บริเวณตามตัวต่างๆ เมื่อกี้เราก็ได้ถามเอ่อพี่หมอไปแล
ค่ะ สอบถามพี่หมอไป้แล้ว
ว
อ่า
ค่ะ
นะครับ พี่หมอบอกว่าสามารถสลายได้หมด
บางอ๋อมีอันนึงมีบางคนเปลือกตา
เปลือกตาทำได้ด้วยเหรอครับ
เขามีไขมันที่แบบเคยเห็นตาคนจีนไหมอะนะครับแล้วมันก็อูมอะนะครับพวกนี้ทาอายแชโดว์อะไรเนี่ยนะอายแชโดว์ที่สีแบบเอ่อเงาเงานี่ไม่ได้เลยมันยิ่งบวมเข้าไปใหญ่เลยนะมันตาบวมอะนะครับนะหมอก็เคยมีฉีดเข้าไปเพื่อสลายไขมันตรงนี้ด้วยเขาก็ยุบลงเขาก็
อืม อ๋อค่ะ บวมจะยิ่งบวมค่ะ ค่ะ
happy นะครับเพราะบางทีเนี่ยไม่อยากไป
อืม
อืม
ผ่าตัดไงนะครับซึ่งซึ่งมันจะดูเหมือนน่ากลัวหน่อยจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยก็ฉีดแบบเดียวกันนะครับนะซึ่งถ้าผ่าตัดเนี่ยบางทีมันบวมนานกว่านะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ต้องพักฟื้นค่ะ
แล้วก็ต้องพักฟื้นต้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเร็วดีทำฉีดปุ๊บพรุ่งนี้ทำงานได้
ค่ะ
อืม
ตามปกติ
ใช้งานได้เลยนะคะพี่หมอ
อ่านะครับนะบางทีบางคนฉีดไปสามีไม่รู้ด้วยว่าทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันดีคืนดีหน้าเล็กลงเลยเงี้ยนะครับนะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะครับอือฮึ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ผู้ชมทางบ้านครับ ถ้าสนใจที่จะเข้าร่วมประชุมสัมมนานะครับ อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อต้นรายการว่าเราสามารถนะครับจองนะครับ จองสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไปร่วมสัมมนาได้ที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คนะครับ วันที่ ยี่สิบ เดือนนี้ใช่ไหมคะ
เดือนนี้ค่ะ
รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านนะครับ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ท่านละ
สองสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อย บาทนะครับ ท่านจะได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะคะแล้วก็ภายในงานนะครับ
ค่ะ
เราจะมีเรื่องของ Smart Makeover Design ในสไตล์แบบที่คุณต้องการนะครับ ให้คุณดูดีสวยกระชากวัยนะครับ กับหมอมาศนะครับ และในงานก็จะพบเอ่อผมเป้พีระยุทธและก็น้องเก๋ครับผม
ค่ะ
ครับผู้ชมทางบ้านครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามได้นะครับในรายการ Smart Lifestyle นะครับ กับการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะครับ ทาง ที เอ็น เอ็น สอง นะครับ พวกเรานะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันทุกวันเสาร์นะครับ กับ Smart Lifestyle ครับ พลาดไม่ได้ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ับ
บ
ะ
อืม เยี่ยม